สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เว็บ W88 นะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม ฟรีสปินนะครับของค่าย QTech ครับ viking อันลีช ครับ ก็สำหรับเว็บ W88 นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นช่วงนี้มีโบนัสพิเศษสำหรับคนที่อยากจะลองเสี่ยงดู เพียงฝากเงิน เพื่อเล่นสล็อตรับโบนัสเพิ่มอีก 10% ทันที ฝากได้ทุกวันจนถึงวันที่ 29 เมษายนนี้เท่านั้น สนใจทักไลน์สอบถามรายละเอียด ได้ที่ Line @w88chat @line w88chat ไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เรามาชมกันเลยครับ ก็ผมมีทุนอยู่ที่ 500 นะครับ ครับไปชมกันเลยครับ